กลับมาอยู่กันใน Pet Simulator อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เขาบอกว่ามันจะมี Hoverboard ด้วยใช่ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือมันจะมีเหมือนเป็นฟักทองยักษ์อะ่ะ มันจะมีตกอยู่เขาน่าจะมีบอกตามแชทอยู่นะ หรือไม่ก็เด้งขึ้นมาตรงข้างล่างนะครับ ซึ่งก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามัน จะ มาตอนไหนไม่รู้ว่าความถี่ของมันเนี่ยมันจะมาช่วงไหนบ้างแต่มันน่าจะมีบอกอยู่นะครับอู้เฮ้ย เดี๋ยว ผมว่าเราไม่น่าต้องไปฟาร์ม เราไม่น่าต้องไปฟาร์ม candy เยอะแล้วเพราะแค่เราทำตรงนี้เนี่ยเราก็ได้เหรียญมาแล้ว700 ล้านนะครับเฮ้ยถือว่าโอเคเลยนะเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะแต่ที่เรามีตอนนี้นี่ก็คือหลัก100 billion อยู่นะ น่าจะต้องยังต้องฟาร์มอยู่นี่แหละ ก็เหมือนเขาบอกว่ามี hoverboard ด้วยใช่ไหมซึ่ง hoverboard น่าจะรับได้เฉพาะใน hardcore mode นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไป hardcore ก่อนดีกว่านะครับ อ่ะมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูใน daycare ของเราก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าฟักทองยักษ์มันจะเปิดง่ายแค่ไหนไอ้ไม่ใช่ดิมัน จะมีแบบถี่แค่ไหนนะครับแล้วก็ ก็หวังว่ามันจะมาถี่ๆหน่อยนะแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าพลังมันจะเยอะขนาดไหนด้วยนะครับน่าจะอยู่ที่พื้นที่ที่ตกด้วยแหละก็เหมือนเขาแยกใช่ไหมแยก hardcore กับโลกจริงนะครับ แยกอีกแหละ อ่ะตรงนี้นี่ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าตรงนี้มันจะมี hoverboard อยู่แต่มันเก็บไง มันเก็บได้ไหม หรือว่าเราจะต้องทำ quest มันจะมี quest ให้เราทำเหรอ อันนี้ quest 3ใช่ไหมเปิด100 cursed egg นะครับ cursed egg โอ้โหแล้วคือต้องใช้เงิน36 ล้านใครจะไปได้ โอ้ my god อันนี้แล้วก็เต็มแล้วใช่ไหมงั้นเราต้องไปฟาร์มเหรียญนะครับผมไม่มั่นใจนะเราลองไปในDog World ดีกว่าบางครั้งถ้าตัวที่มันแบบพังยากๆมันจะมีเหรียญออกมาในบางช่วงอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้เราไปได้หรือยังอ๋อเราไปได้แล้วนี่โอเค อย่างเช่นตรงนี้นะครับผมไม่รู้นะคือพอเราพังไปสักพักหนึ่งผมไม่รู้ว่ามัน จะมีแบบที่มันจะมีเหรียญค่อยๆออกมาแบบเมื่อกี้เนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันจะได้เหรียญขนาดประมาณไหนโอ้โหเฮ้ยแต่ครั้งหนึ่งได้100 ล้านอยู่นะเปิด100อันก็36 ล้านคูณกับ100โอ้โห โอเคผมรู้แล้วเราต้องได้ 3.6 billion นะครับซึ่งตอนนี้เรามี 1.4 แล้วโอเคมันฟาร์มตัวนี้ฟาร์มได้ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในโลกความเป็นจริงเราได้แบบเป็น100 billion แล้วแต่ว่าก็เราก็ยังต้องฟาร์มอยู่นะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มเลยไปทำอย่างอื่นมากกว่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามหาเวลาฟาร์มแล้วกันเนาะ นี่ครับทุกคน เห็นในแชทไหมครับ มันจะมี Giant Pumpkin Spawn ใน Spawn World นะครับ งั้นแต่เราไม่รู้เขาไม่จะไม่บอกนะว่าอยู่ในโซนไหน งั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับ ทิ้งอันนั้นไปก่อนเลย เพราะว่ามันจะได้candy ด้วยนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าได้เท่าไหร่ อันนี้คือเท่าที่ผมรู้มานะครับ แต่เราต้องเดินสำรวจเลย หรือว่าจะมีคนเอาไปแล้วอ่ะ เพราะว่าผมไม่เห็นเลยนะ เนี่ย ไม่มีเลยครับอ่ะ เอาผลไม้มาก่อนสักหน่อย ไม่รู้เป็นผลไม้ช่วยอะไร มี mini comet comet อยู่ใน Heaven Island นะครับ โอ้โห ใน Spawn World นี่คือได้แค่ 6 หลักหมื่นเอง oh my god คือเท่าที่ผมรู้มานะครับ คือเจ้าตัวHalloween event เนี่ย ครั้งที่แล้วหมายถึงปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ใช้ลูกอมแบบเดิมนะ แต่ผมไม่มั่นใจตรงที่ว่าถ้าเกิดว่ามันยังเหลืออยู่เนี่ย หมายถึงว่าแบบครั้งที่แล้วถ้าเราฟาร์มแล้วเรายังเหลืออยู่เนี่ย มันจะยังมีให้อยู่หรือเปล่านะครับ แบบมันจะเริ่มใหม่ที่ศูนย์เลย หรือว่ามันจะมียังต่อจากครั้งที่แล้วอยู่นะ ก็ไม่รู้ทุกคนเข้าใจที่ผมพูดหรือเปล่านะ โอเค ก็เราต้องการตอนนี้เราต้องการเหรียญอันนี้5 trillion นะครับ ในการที่เราจะเข้าไปในนี้ให้ได้เนาะถูกไหมใช่เรายังเข้าไปไม่ได้นะครับ แล้วเมื่อกี้ Giant Pumpkin น่าจะ spawn มานานแล้วแหละ พอ spawn นานแล้วก็น่าจะมีคนไปพังมาแล้วนะครับโอเค3 4 billion นะครับทุกคนตอนนี้ งั้นเรากลับไปที่ Halloween event ดีกว่า ผมไม่มั่นใจว่าผมคิดถูกหรือเปล่านะ แต่คือเราเปิดไปได้แล้ว6เต็ม100นะครับ ฉะนั้นก็ผมว่าก็น่าจะได้แหละ แต่ว่าเงินเราก็จะหายไปหมดเลย งั้นมาเรา auto delete เก็บ Legendary กับ Mythical ไว้ดีกว่านะครับ ยิ่งเป็น Hardcore อยู่ด้วยนะ โอเค มาเตรียมตัว ผมไม่รู้นะว่าไอตัวที่พลังเยอะสุดอ่ะ มันจะเท่าไหร่นะ ยิ่งเอาไป Dark Matter ไม่รู้จะมากกว่า Skibidi Toilet หรือเปล่านะครับ ที่มันจะเท่าไหร่นะพลัง ถ้า Dark Matter เท่าที่รู้น่าจะ 700 quadrillion นะครับ ถ้า Dark Matter ธรรมดานะ ถ้าใช้นี้ไม่รู้แต่มาลองดูก่อนดีกว่า อ่ะโอเค ผมเปิดมาเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเสร็จ quest แล้วนะครับ แล้วก็น่าจะได้ของกากเหมือนเดิมนี่แหละใช่ไหมไหน โอ้โห ไม่มีถูกไม่มีผิด 10 quadrillion นะครับ Legendary เจ้า Grim Reaper โอ้ Golden 33 quadrillion เลยนะครับ อ่ะ โอ้ quest ที่ 4 เราจะได้เจ้า Hoverboard เดี๋ยวนะ ผมขอดู Hoverboard ก่อนสิ พลังโอ้พลังแค่2โถเป็นฮาโลวีน 2023 นะครับ 2022 เป็นเจ้าตัว Pumpkin เนาะ โอเค ก็ quest ที่ 4คืออะไร Break 10 Giant Pumpkin โอ้โห แล้วเราไม่รู้ด้วยนะว่าต้องเป็น Giant Pumpkin ในไหนนะครับ ใน Spawn World เอ้ยไม่ใช่ใน World ธรรมดาหรือเปล่า หรือว่าต้องเป็นแบบ World อื่น แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามัน เนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่นะครับ ฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ นั่นก็คือ เราไปฟาร์มเหรียญมาก่อนดีกว่า เราไปฟาร์มเหรียญใน Dog World ดีกว่า เพราะน่าจะได้เหรียญเยอะสุดนะครับ ผมก็อาจจะ AFK นี่แหละ ไปทำอย่างอื่นรออะไรอย่างนี้นะครับ ฟาร์มเหรียญใน Dog World รอ แล้วก็พอถึงเวลา ถ้า Giant Pumpkin มาเดี๋ยวผมเปิดแชทรอไว้เลย พอ Giant Pumpkin มาเราค่อยไปแล้วกันเนาะ10อัน ผมว่านะอาจจะทำไม่เสร็จภายในคลิปนี้ หรืออาจจะเสร็จ แต่ผมพยายามจะทำให้เสร็จแล้วกันเนาะ งั้นก็โอเค แต่ถ้าเกิดว่ามันนานเกินไปแล้วยังไม่ได้ก็อาจจะไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ งั้นมา ฟาร์มรอไปเลยแล้วกัน เผื่อเอาไปเปิดได้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าใน hardcore โอกาสจะเยอะกว่าหรือเปล่า แต่ว่าสัตว์เลี้ยง hardcore มันดีกว่าอยู่แล้วแหละ โอเคครับทุกคนมีครับ ใน Doodle World เมื่อกี้เพิ่ง spawn มาเลยเนาะ มา โอ้โห แล้วดูพลัง oh my god แล้วยิ่งคือเป็นในนี้ด้วยอ่ะ เราต้องเบรกด้วยนะครับเนี่ย ผมไม่มั่นใจนะว่าเบรกในโลกธรรมดาได้ไหม แต่โอ้โหได้ครั้งหนึ่ง200 ล้านนะครับ เราลองไปเบรกในโลกธรรมดาก่อนไหมเดี๋ยว ผมว่าเราทำตรงนี้ไปก่อนก็ได้ เอ้ย มันยังมี boost อยู่นะครับ มีเซิร์ฟเวอร์ boost ทุกอย่างแล้วแต่ก็ <laughs> ได้มาอยู่แค่นี้ เฮ้ย แต่ว่าเป็นตัวฟาร์มชั้นดีเลยนะเนี่ย แต่ว่าเบรก 10 เลยนะ 10 อันเลยนะ จะทำให้ quest มัน คือทำให้ quest มันยากอย่างนี้อ่ะ แล้วก็คือคนก็ท้อไงครับ แล้วพอคนท้อคนเขาก็ไม่ค่อยเล่นกันนะครับ ก็คือมันยากไง คนก็ไม่ค่อยเล่นกันเนี่ยแหละ แล้วก็เราก็เบรกไปได้อยู่นะ เป็นที่ฟาร์มชั้นดีกว่า <laughs> ดีกว่าตรง Dog World เยอะเลย แต่ผมไม่มั่นใจนะว่าถ้าเกิดว่ามันมาในแบบแถวแถว spawn world อะไรอย่างงี้ มันจะพังง่ายขนาดไหนนะ อันนี้ โอ้โห อันนี้ 60 SX โอ้โห oh my god Mini Comet Dog Mansion โอเค ไม่ไปอยู่แล้ว ฟาร์มไปฟาร์มมานะครับ ทุกคนมี loot bag มาแล้ว ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ candy เท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้ <laughs> แป๊บเดียวนะครับ ไป 17 billion แล้ว โอ้โห คือ ก็ฟาร์มนี่โอเคอยู่นะ น่าจะเปิดแค่นี้ก็เปิดได้เกิน100อันแล้วครับ แต่เปิด100อันอย่าลืมนะว่ามันใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับ แค่ไม่ถึง5นาทีก็เปิดได้ครบ100อันแล้ว แล้วถ้าเกิดเราจะเปิดค้างคืนเนี่ยต้องใช้เยอะขนาดไหนนะครับ ต้องกี่ trillion แน่เลย น่าจะต้องหลัก trillion แล้วแหละ ก็ผมว่านะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปอัดคลิปที่แบบไปเอา hoverboard มาอีกคลิปนึงไปเลยดีกว่า เพราะว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยคือมัน10อันเลยนะ อันนี้คือแค่อันเดียวยังไม่เสร็จเลยครับ แล้วคือกว่าจะรอมัน spawn กว่าจะพังเสร็จ นี่คือแบบ อือหือ ต้องใช้เวลาคือนานมากครับทุกคน ฉะนั้นก็คงไม่เสร็จภายในคลิปนี้หรอก งั้นก็เดี๋ยวผมอาจจะไปฟาร์มมาพักนึงก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาอีกทีตอนที่มันใกล้ๆแล้ว หรือไม่ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ หลังจากตรงเนี้ย เราจะยังไม่จบคลิปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมคิดว่าเราจะไปลองดูใน world ธรรมดาดูก่อนว่าถ้ามันมี Giant Pumpkin แล้วเราไปพังแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเรากลับมาในโลกนี้มันจะนับหรือเปล่านะครับ แต่เหมือนอันนี้มีเพื่อนช่วยนะ ใช่ไหม เพราะว่ามันมีฮิว เจ้าฮิวตัวเนี้ยเรายังไม่ได้นี่ แสดงว่าน่าจะมีเพื่อนมาช่วยนะครับ มันคงไม่มีแบบ 28 ตัวเป็นของเราหมดอะนะ เพราะมันดูแล้วก็มีเกิน 28 ตัวนะครับ โอเค พังเรียบร้อยแล้วนะครับ มา ขอบคุณเพื่อนที่แบบมาช่วยพังมา ไม่งั้นเราก็คงจะแบบยังไม่ได้ยังได้ไม่ถึงไหนอ่ะ โอเค ก็อันนี้น่าจะเบรกได้อันนึงแล้วใช่ไหมน่าจะนับเป็นเบรกอันนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูในHalloween event ดีกว่านะครับ นับใช่ไหมยังไงก็ต้องนับอยู่แล้วแหละ ได้1เต็ม10งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ normal mode ดีกว่านะครับ หวังว่าเราจะเจอเนาะ แล้วพอเราเจอเสร็จแล้วดูซิว่ามันจะนับหรือเปล่านะครับ งั้นระหว่างนี้เราคือยังไม่มานะครับ เดี๋ยวเราไปใน Dog World ในไม่ใช่โดโจมันเอ้ยมันใช่โดโจไหมหรือมันคือมันเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยว มันคือตรงไหนนะ Dog Club เออใช่ Dog Club Dojo นะมันของ Kawaii World นะครับ มา ไม่ไม่ไม่เราจะสุ่มตรงนี้ ให้มันพังตรงนี้ไปนะครับ เออ ระหว่างนี้เราก็สุ่มไข่รอก็ได้นะ จะได้ candy ด้วยแล้วก็จะได้เปิดอันนี้ได้ด้วยนะครับ เรามีอยู่109 billion ถูกไหมโอ้โห ได้ครั้งนึง10 15 billion เลยโอ้โห เปิดไข่อันนั้นได้แบบกี่ใบเลยนะ โอเค งั้นอันนี้เราเก็บแค่ mythical แล้วกันเนาะ Legendary เราลบไปแล้วกัน เดี๋ยวเก็บ mythical อย่างเดียวแล้วกันนะครับ โอเค งั้นก็มา turn on เลยไหม เอามา 7.2 billion ได้อยู่เพราะเรามี 53 trillion ครับ เผื่อว่าเราจะได้ของดีไปด้วย มาแล้วนะครับทุกคน Pumpkin spawn ใน Kawaii World นะครับ มา Kawaii World น่าจะใน Kawaii Temple เดี๋ยวเราไปสำรวจในโตเกียวก่อนดีกว่านะครับ แต่ว่ามาแน่นอนไม่รู้ว่าพลังจะเท่าไหร่ แล้วก็มันจะนับหรือเปล่านะครับพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วกันเนาะอุ้ยลุ้นมากว่าพลังจะเท่าไหร่พอดูด้วย World คือ 8xx ใช่ไหมอู้มี 2 อันเลย มาโอ้โหโอ้โห โอ้ my god เพียบ พลัง โอเค โอเค <laughs> พลัง 8.75 SX อันนั้นกับอันนี้ 26 SX นะครับ แต่ว่าของ World ปกตินี่คือมันน้อยกว่าไง ผมว่านะ คือเดี๋ยวผมพังทุกอันไปเลยก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยว เพราะว่าถ้าเกิดเราออกไป hardcore แล้วกลับมาใหม่ผมไม่มั่นใจว่าจะเจอเซิร์ฟเดิมหรือเปล่าไงครับโหได้ครั้งหนึ่ง30 40 billion เนี่ยผมว่านะคือเดี๋ยวเออผมยอมเสียเวลาพังทั้งหมดนี่เอง เดี๋ยวพังเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดู hardcore นะครับว่ามันจะได้หรือเปล่า ถึงไม่ได้ก็เราไม่ได้เสียเวลาเปล่านะครับ เพราะเราก็จะได้เจ้า candy มาเพิ่มด้วยสำหรับไปเปิดไข่นะครับ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับทุกคนก็ผมฟาร์มมาระดับหนึ่งแล้วนะ ซึ่งไอ้ตรง Kawaii Temple เนี่ยคือมันเยอะเกินไปนะครับ มัน พลังมันเยอะมากผมก็เลยฟาร์ม ผมขี้เกียจฟาร์มอ่ะ คือมันเยอะเกินไปนี่คือฟาร์มแค่ฟาร์มตรงนี้มาเนี่ย ผมฟาร์มมา น่าจะครึ่งชั่วโมงไม่รู้ถึงหรือเปล่าแล้วนะครับ ยังได้ไม่ถึงไหนเลย งั้นเดี๋ยวเราไปดูใน hardcore mode เลยดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่นับก็ไม่เป็นไร เพราะเราก็ได้ candy ของเรามาด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันได้ก็ถือว่ายิ่งดีไปเลย ระหว่างนั้นผมก็มาดูตรงนี้ด้วยนะครับ มาลองสุ่มดูแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอเค ก็เรามาลุ้นกันนะครับ ผมจะถอยหลังแล้วกันนะ มันจะนับไหมชึบโอเค จึ๊บโอเค ไม่นับครับทุกคน ไม่นับเลย oh my god แสดงว่าเราจะต้องเบรกเฉพาะใน hardcore นะครับ โอ้โห แล้วคือ <coughs> ของใน hardcore คือพลังมันเยอะมากนะครับ เออ มันอาจจะดูไม่ค่อยเยอะนั่นแหละ แต่ว่าตัวพวกเราเนี่ย มันกว่ามันจะพังได้ มีตั้ง 28 ตัว แต่กว่ามันจะพังได้ครับทุกคน โอ้โห แต่ถ้าเกิดมันอยู่พวกแบบ spawn world ถึงแบบประมาณ แถวแถว cat world อะไรอย่างเงี้ยน่าจะยังโอเคอยู่นะครับ เพราะว่าพลังมันจะน้อยไง เพราะมันจะพลังมันจะไปตามนั้นเนาะ แต่ก็โอ้เสียดายมากที่แบบ เออ มันไม่ได้นะแต่ก็ไม่เป็นไร งั้นก่อนที่จะไปนะครับ ผมขอเก็บผ้าไปทำหน้าปกแชะหนึ่งก่อน ตึ๊บโอเค